จะออกจากบาปอกุศลได้ยังไงบวชมาก็แค่นี้ผู้ไปวัดก็แค่นี้ ไม่ได้มีดีอะไรที่จะออกมาสว่างไสวตามหลักคำสอน หลวงปู่หลวงตาอยู่ป่าอยู่วัดก็แค่นั้น ผู้ที่ไปวัดไปจังหันไปจังเพลก็แค่นั้นมันก็เลยพอกันตายแล้วจึงไปลงนรกโน่น มันไม่มีอะไรที่จะบอกว่างอกงามงอกเงยหรือสว่างไสวในหลักคำสอนที่แท้ เราไปเห็นนี่ อยู่ในโลกก็มีแต่พวกนี้ทั้งนั้นมีแต่พระทั้งนั้น มาก็สวดมนต์ไอ้พระเวท หาอยู่หากิน พอสวดมนต์สวดพรพอรับเป็นพระรับจ้าง หาอยู่หากินในงานศพในงานโน่นงานนี่ก็ตามภาษีภาษามันก็ได้แค่นั้นได้เงินได้ทองก็เอาไปให้ไม่ออก เอาไปให้ลูกให้หลานขนมนมเนยก็ไปให้ลูกให้หลานนั่น ลูกสมภารหลานเจ้าวัดนี่ พอได้ฟังได้ยินนี่ป้างเข้ามาในใจเลยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ลูกสมภารหลานเจ้าวัดจะมายุ่ง มีแต่จมก็จมมีแต่พังก็พัง นี่แหละลูกสมภารหลานเจ้าวัด หลวงปู่มั่นนี่เกลียดที่สุดนะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่เกลียดที่สุดเลย เทศตลอดเรื่องลูกสมภารหลานเจ้าวัด เอาลูกมาบวชด้วย เอาไม่ออกมาบวชด้วย เอาลูกเอาหลานมาบวชด้วย ลูกหลานเป็นผู้ประถากดูแลนี่แหละลูกสมภารหลานเจ้าวัด ขนมนมเนยก็ยัดใจย่มยัดใจย่ามไว้ให้ลูกให้หลานปลาตัวใหญ่ๆก็ยัดใจย่ามไปให้ลูกให้หลาน กลัวลูกหลานที่ อยู่ที่นั้นไม่ได้อยู่ไม่ได้กินนั่น เห็นไหมล่ะ ลูกสมภารหลานเจ้าวัด อย่ามายุ่งนะเห็นไหมล่ะหลวงปู่มั่นภูริทัตโต